เนี่ยประกบยิงครูสาว3นัดขณะที่เธอเนี่ยกำลังขับรถอยู่ได้รับบาดเจ็บแต่เธอก็ยังแข็งใจเพื่อที่จะขับรถต่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้พาส่งโรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมฮะ ได้รับแจ้งบอกว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายลำพญาลำใหม่อยู่ที่ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ชาวบ้านพบผู้หญิงคนหนึ่งถูกยิงเข้าที่บริเวณแขนและขาได้รับบาดเจ็บนะครับแข็งใจเนี่ยขับรถมาขอความช่วยเหลือ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบ รถเก๋งซูซูกิสวิฟสีขาวคาดดำทะเบียนป้ายแดงเนี่ยคันนี้จอดอยู่นะครับ คนขับชื่อว่านางสาววราพันธ์ไหมเหลืองอายุ 29 ปี โดยที่ตัวรถเนี่ยมีร่องรอยถูกกระสุนปืน ยิงเข้าไปที่กระจกด้านซ้าย1นัดแล้วก็ประตูอีก2นัดได้รับความเสียหาย คนเจ็บเนี่ยเป็นครูด้วยนะเป็นครูอัตราจ้างมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทยวิทยาเขตยะลา คือวิทยาลัยพละศึกษายะลาเนี่ยนะครับโดยก่อนเกิดเหตุได้ขับรถเก๋งคันนี้ออกมาจากบ้านในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลลำพญาจะไปทำธุระที่ตัวเมืองปัตตานีเมื่อขับมาผ่านจุดเกิดเหตุเนี่ย รู้สึกตัวว่าโดนยิงโดนดักยิงข้างทางจึงแข็งใจขับรถต่อเพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านใกล้เคียงพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลครับนี่ส่วนสาเหตุเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่นะฮะ
ครับ